แต่ละตัวมันทำไมถึงใช้ชิ้นส่วนที่ไม่เท่ากันมี หนึ่งร้อยทำไม summon ออกมาไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบที่คลิปนี้กัน สวัสดีค่ะ พบกับสายจาก amSiNE Channel ค่ะ วันนี้ Dragon City นะคะ มีอีเวนท์ที่รอคอยกันมานะคะ คือ Summoning Happy Hour ค่ะ มาแล้วค่ะ เหลือเวลาอีก ยี่สิบสอง ชั่วโมง ห้าสิบสอง นาทีนะคะ เราจะมาพูดถึงอีเวนต์อันนี้กันค่ะ แล้วก็อ่ะเรามาพูดถึงสัดส่วน orb แต่ละตัวดีกว่าเนาะ อันนี้น่าจะเป็นคลิปที่หลายๆคนก็อยากรู้นะว่า แต่ละตัวมันทำไมถึงใช้ชิ้นส่วนที่ไม่เท่ากันมี หนึ่งร้อยทำไม summon ออกมาไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบที่คลิปนี้กัน ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปของซายนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ สามารถกด Super Thanks ด้านล่างใต้คลิปได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สนับสนุนค่าขนมในการทำคลิปดีๆต่อไปของซายนะคะ โอเค เรามาดูกันค่ะสำหรับ Summoning Happy Hour นะคะ นี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าเราสามารถใช้ orb เก้าสิบเก้า ชิ้นนะ โดยที่เราแค่มี orb ตั้งต้นแค่ หนึ่ง ชิ้น เราก็สามารถ summon หรือว่าอัญเชิญมังกรขึ้นมาได้นะ ซึ่งอันเนี้ยสายพูดในหลายๆคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวสายแปะคลิปด้านขวาให้เกี่ยวกับอันนั้น แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูชิ้นส่วนที่มันแตกต่างกันออกไปแต่ละตัว คือเห็นไหมว่ามันจะมี ห้าร้อย สองร้อย หนึ่งร้อย ซึ่งความแตกต่างอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะทำให้ส่งผลกับสัดส่วนที่เราจะต้องหักลบในช่วงเวลาปกติที่ใช้ orb หลัก แปดสิบ orb Joker Orb ยี่สิบ นะ หรือว่าถ้าเราแบบจะอัญเชิญเต็ม หนึ่งร้อย เต็มเต็ม สองร้อย เต็มเต็ม สองร้อยห้าสิบ เต็มเต็ม ห้าร้อย เต็มเต็ม อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในช่วงนี้นะคะ ที่ใช้ชิ้นส่วน Joker Orb ได้ถึง เก้าสิบเก้า อ่ะ มันก็จะมีผลกับการหักลบอะไรพวกนี้เนาะ เพราะฉะนั้นการที่เรารู้สัดส่วนของแต่ละมังกรหรือตัวตระกูลพิเศษเนี่ย มันไม่เหมือนกันเนี่ย ก็จะทำให้เราประมาณได้ว่าเราจะต้องไปเก็บชิ้นส่วน orb ได้เท่าไหร่ถึงจะพอกับการที่เราจะได้ตัวนั้นๆ อ่ะ เล่าก่อน ในช่วงเวลาปกตินะคะ เราอัญเชิญมังกรเนี่ย หนึ่งตัวใช้ orb ทั้งหมด หนึ่งร้อย อ่า พวกเนี้ยก็คือ หนึ่งร้อย เต็ม สายก็สามารถที่จะอัญเชิญ High Virago ได้ High Tidal High Tech อะไรเงี้ย ซึ่งกลุ่มเนี้ยก็จะเป็นกลุ่มที่ใช้ หนึ่งร้อย โดยไม่มีเงื่อนไขอะไรใดๆนะ แล้วถ้าเป็นช่วงเวลาที่เป็นแบบ Orb Unlimited เนี่ย จาก หนึ่งร้อย ใช่ไหม ที่เราจะใช้เต็มๆเนี่ย เรามี หนึ่งร้อย เต็มๆเนี่ย ถ้าเรามี orb แบบแค่หนึ่งอัน เราก็ใช้ Joker Orb เก้าสิบเก้า นะคะ ก็คือบวกกันแล้วมันก็จะได้ หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนเนี้ย Joker Orb ใดๆ อัดไปเลย เก้าสิบเก้า กับมังกรกลุ่มในช่วงปกติก็คือจะมีพวกอันเนี้ยที่โชว์ หนึ่งร้อยหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นเคสปกตินะคะ ซึ่งจะบอกว่าโดยส่วนใหญ่มังกรจะอัญเชิญได้ จะใช้ชิ้นส่วนทั้งหมด หนึ่งร้อย เลย บวกกันทั้งหมดอ่ะไม่ว่าจะเป็น Joker Orb บวกกันหรือ Orb เต็มๆ หรือว่าจะใช้ Orb แบบตั้งต้นเต็มๆ บวกไปเลย หนึ่งร้อย อันนี้เคสปกติค่ะ แต่จะมีเคสไม่ปกติในบางตระกูลนะ หนึ่ง ตระกูล Ascent ค่ะ ใช้ชิ้นส่วน สองร้อยอ่ะจำไว้นะมันจะมีบางตระกูลค่ะ ตระกูลแรกก็คือตระกูล Ascended Dragon นะคะ ใช้ชิ้นส่วนถึง สองร้อย โอเค เห็นไหมอ่ะตรงนี้ สองร้อย นะทุกคน ต่อไปค่ะ มังกรตระกูลที่สองค่ะ ที่ใช้ Orb สองร้อย นะ ก็คือคาม่าอ่ะอันนี้คือเหตุการณ์ไม่ปกตินะ ก็คือเป็นตระกูลคาม่าเนาะ ซึ่งตอนนี้จะมีอ่ะที่ทรายสามารถอัญเชิญได้มันก็จะขึ้น list ตรงนี้เนาะ ก็จะมี Corrupted Karma นะคะ กังโฟคาม่า แล้วก็ Fragmented Karma อันนี้คือทรายสามารถอัญเชิญได้เนาะ แปลว่าคาม่าตัวอื่นที่ไม่ขึ้นตอนนี้คือทรายไม่มีชิ้นส่วนนะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ ตระกูลต่อไปอ่ะก็จะเป็นตระกูลคาม่า เอ้ยคาม่าไปแล้วนี่ Corrupted อ่ะเราพูดผิด Corrupted ค่ะ Corrupted ก็คือเป็นตระกูลที่มีสอง skill เนาะ มีโล่กับ skill ตัวเองนะคะ ก็อันนี้เลย เห็นไหมว่าชิ้นส่วนจะเป็น สองร้อย ทุกตัวเลย อันนี้ก็คือเป็นมังกรตัวพิเศษที่ใช้ orb สองร้อย นะทุกคนอ่ะจำไว้ค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ มันจะมีอีกสัดส่วนหนึ่งที่แตกต่างกันออกไปอีก คือมันถึง สองร้อยห้าสิบ ทุกคน มันจะมีอะไรบ้าง อ่ะหนึ่งคือ Corrupted Chaos ค่ะ ก็คือตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้นะคะจะเป็น Corrupted ที่ใช้ชิ้นส่วน สองร้อยห้าสิบ ทุกคนเห็นไหมว่ามันจะไม่เหมือนชาวบ้าน คืออันบนเนี่ยจะเป็น สองร้อย เห็นปะ Corrupted คือทรายบอกไปก่อนหน้านี้เนาะว่า Corrupted ใช้ สองร้อย แต่ตัวนี้เป็นตัวพิเศษค่ะ Corrupted Chaos นะคะ ก็คือจะใช้ถึง สองร้อยห้าสิบ อาจจะเป็นเพราะว่าน้องเนี่ยเป็น Corrupted บวกกับ Mystical เห็นไหมว่ามันมีโล่ที่เป็นของ Corrupted เนาะ skill ของมันนะคะ แล้วก็จะเป็นเข็มขัดที่เป็นรูป Mystical อ่ะ เป็นการผสมของ สอง ตระกูล เพราะฉะนั้นความพิเศษก็จะต้องเพิ่มไปอีก คือเพิ่มสัดส่วน orb นี่แหละ อ่ะ ตัวต่อไปเป็นตัวอะไรลุ้นแล้วสิว่าตัวไหนใช้ สองร้อยห้าสิบ นะ ไหนลองทายกันสิ ตัวต่อไปค่ะก็เป็นคาม่า อ้าว แล้วอันนี้ก็เป็นอีกแล้ว ทำไมคาม่าถึงบอกว่า เอ้ย ถึงใช้ชิ้นส่วนแบบ สองร้อย แล้วทำไมอันนี้มา สองร้อยห้าสิบ อีก อ่ะ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งค่ะที่เป็น สองร้อยห้าสิบ แต่อันเนี้ยทรายมีสิทธิ์ที่จะอัญเชิญเพราะทรายไม่มีตัวตั้งต้นเนาะ ก็คือตัวที่ชื่อว่า Ambition Karma Dragon เดี๋ยวเราพาไปดูค่ะ ตัวนี้ อันนี้ไม่สามารถให้ดู orb ได้เพราะว่าทรายไม่มีสารตั้งต้นเนาะ Ambition ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตากันก่อน ตัวนี้ค่ะ Ambition Karma Dragon นะคะ ตัวนี้จะใช้ orb สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เป็นตระกูลคาม่าตัวพิเศษอีกตัวหนึ่งนะ ก็คือปกติคาม่าสองร้อย ถูกปะอ่ะ จะมีตัวพิเศษคาม่าตัวนี้ก็คล้ายๆกับ Corrupted แหละที่ทำไมมันแบบแยกออกมาเป็น สองร้อยห้าสิบ ก็จะเป็นตัวนี้อีกตัวค่ะ Ambition Karma นะคะ จำเอาไว้ เดี๋ยวเราแอบไปดูสัดส่วนกันซิ แบบชิ้นส่วนซิว่าใน Off Shop เรามี ของให้เราซื้อไหมบางทีแบบหาไม่เจอทรายก็จะมาดูในนี้เผื่อแบบมีให้ซื้อสักหนึ่งอันทรายก็แบบเก็บสักนิดนึง แต่มันไม่มีแฮะอะตอนนี้ ใครที่อยากได้ชิ้นส่วน Dual Parliament นะคะ ในการที่จะ summon แล้วก็แบบ มีเพชรแลกอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยเออก็คือซื้อเลยนะ ใช้แบบเพชรเจ็ดสิบนะคะ จะได้ชิ้นส่วนมาทั้งหมด สิบ แล้วก็จะได้อัญเชิญมาซึ่ง Dual Parliament นะคะนี้ใช้ สองร้อย นะ อ่ะ เป็นอีกตระกูลหนึ่งค่ะ ที่ใช้ Orb สองร้อย อ่ะ Parliament จะมี สอง ตัวนะคะ Dual Parliament กับ Dual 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 อะไร อ่ะ มาดูนี้ก่อน ลืมพูดถึงตระกูลนี้แฮะ Dual Perception ค่ะ จะมีแค่ สอง ตัวเท่านั้นที่จะเป็นคู่กัน ซึ่งอันเนี้ยมีความสามารถ skill นะคะ ที่ทายเคยแปะเอาไว้นะใน short นะ ก็คือตัวเนี้ยจะสามารถสลับ ให้ตัวอื่นมารับกรรมแทนได้ ซึ่งแบบ เฮ้ยทำไมมันแบบความสามารถมันเทพอยู่นะ ก็เป็น skill แปลกๆนะคะ เดี๋ยวลองไปดู short อันนั้นกันละกันนะ จะบอกว่ามันก็มีความสามารถ พิเศษตามตระกูลมันแหละ แต่จะบอกว่าตัวเนี้ยพิเศษอย่างหนึ่งคือมันมีแค่ สอง ตัวในตระกูลเท่านั้นนะ Dual Parliament กับ Dual Perception นะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นกลุ่มตระกูลที่ใช้ สองร้อย ค่ะ เป็นกลุ่มพิเศษอาตะกี้ไม่ได้พูดถึงเนาะ เพราะว่ามันจะนอกเหนือจาก Ascended Karma Corrupted แล้วก็อ่ะอีกตัวหนึ่งค่ะ Dual Perception Dual Parliament คือตระกูล Dual มั้งขอขอพูดว่าเป็นตระกูล Dual แล้วกัน ไม่รู้มันจะเรียกว่าอะไร ส่วน Dual นี้ไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้มันมังกรธรรมดานะคะ โอเค เราไปที่ สัดส่วนที่อลังการของตัวต่อไปกันดีกว่านะคะ ต่อไปจะเป็นสัดส่วนที่ใช้ถึง ห้าร้อย ทุกคนจะมีตัวพิเศษ สอง ตัวที่ ห้าร้อย เท่านั้นแน่นอน ตอนนี้ที่ขึ้นให้อยู่ High Voodoo Vampire Dragon ค่ะ ซึ่งพูดหลาย ๆ คลิปเลยว่าอยากได้ High Voodoo Vampire มาก แต่ ได้มาจาก Divine Pass แล้วอ่ะแต่ว่าชิ้นส่วนที่เขาแจกมามันมีแค่ สามร้อย ตอนนั้นก็ดีใจคิดว่าอ่าสามร้อย เนี่ย โอ้เพิ่มดาวได้อีกหนึ่งแน่ ๆ นะ แบบแล้วก็อัญเชิญได้ไหนจะเพิ่มดาวอีกเปล่า มันชิ้นส่วนที่ใช้ทั้งหมดคือมันใช้ถึง ห้าร้อย แล้วก็แบบอ่ะก็ยังคาไว้อยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวที่เราจะบอกว่าใช้ชิ้นส่วน orb ถึง ห้าร้อย ก็คือตัว High Voodoo Vampire Dragon ค่ะ คือตัวแรกนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่ผสมระหว่าง Rarity H นะคะอ่ะแน่นอนเป็น Rarity ที่สูงที่สุดนะคะ แล้วก็รวมกับ Vampire อ่ะเป็น Vampire อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเพิ่มความพิเศษความพรีเมียมไปอีกนะ สองอัน High บวก Vampire ก็เลยจะต้องใช้ชิ้นส่วนถึง ห้าร้อย อ่ะ ตัวต่อไปค่ะจะเป็นตัว High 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 อะไร อ่ะ ไปดูอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ชิ้นส่วน ห้าร้อย เห็นไหมแวบๆ High เออไม่ใช่ High นี่ High Corrupted Time ค่ะทุกคน อันนี้มีแล้วยังไม่ได้รีวิวเนาะ อันนี้ทำไมถึงใช้ ห้าร้อย ลองทายซิว่าทำไมความพิเศษมัน ห้าร้อย เพราะว่าพูดหลาย ๆ อันมาแล้ว โอเค เฉลยเลยละกันก็คือ Corrupted Time นะคะ ก็คือจะเป็นส่วนผสมของ Corrupted ค่ะ อ่า ตระกูล Corrupted แล้วหนึ่ง แล้วน้องก็จะเป็น Rarity ที่เป็นตัว H ด้วย อืม ก็คือเป็น High แล้วก็เป็น Corrupted เพราะฉะนั้นสองตระกูลรวมกันความสามารถของมันก็คือเพิ่มขึ้น ก็เลยต้องใช้ชิ้นส่วนที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งค่ะที่ใช้ชิ้นส่วน ห้าร้อย นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะทุกคนอ่ะ เป็นตัวที่ชื่อว่า High Occur ซึ่งทรายเคยทำคลิป มา แล้ว จะเป็นมังกรที่ผลิตอาหารได้ ตอนนั้นจะเป็นมังกรช่วงแรกๆที่ทรายตื่นเต้นมาก ทำไมมังกรถึงผลิตอาหารนะ มันเป็นยุคที่เกิดแรกๆเลย เพราะตอนแรกอาจจะไม่ค่อยมีมังกรผลิตอาหารอ่ะแต่ตอนนี้ทรายไม่สามารถ search น้องได้ เพราะว่าตรงนี้มันจะขึ้นแค่ตัวที่ทรายมีสิทธิ์ที่จะอัญเชิญ แต่ว่า Occur เนี่ย ไม่มีชิ้นส่วนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอไปหาใน Dragon Book นะคะ Occur High Occur นี่ไงหน้าตาเนี่ยจำได้ไหมเดี๋ยวทรายแปะคลิปด้านขวาให้ค่ะ กับตัวนี้ที่เคย Review ไว้นะคะ Review แบบตอนอีเวนต์มาแรกๆเลย ก็จะเป็นตัวที่ผสมระหว่างสองธาตุนะคะ เออสองตระกูล อ่ะสองความพิเศษก็คือตัว High และหนึ่งเนี่ย เห็นไหม Rarity High นะคะ แล้วก็ skill ที่เป็นของไททันทุกคน High Occult Titan Dragon นะคะ ความพิเศษก็เลยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นก็ ห้าร้อย อีกแล้วทุกคน จบแล้วสำหรับการบอกชิ้นส่วนนะคะที่ ความพิเศษของแต่ละมังกรที่ไม่เหมือนกัน เรามาพูดถึงอันนี้กันดีกว่า ถ้าในช่วงเวลาปกตินะคะสำหรับตัว หนึ่งร้อย นะทุกคนอ่ะทรายขอใช้ปากกาสี หนึ่งร้อย เนี่ย อันนี้คือในช่วงเวลาปกติก็คือจะต้องอัญเชิญเต็ม หนึ่งร้อย ถูกปะ แต่ถ้าช่วงเวลาที่ไม่ปกติอ่ะแล้ว เอาใหม่ หายไป หนึ่งร้อย สมมติว่าเราอะ อยู่ในช่วงเวลาที่แบบเอ้ยเราอยากได้มากแล้วมันไม่มี orb Joker Orb อะไรแล้วเราเก็บได้เต็ม เพราะฉะนั้นก็คือเก็บได้ร้อยเต็มก็อัญเชิญได้แล้วนะคะ แต่ ในช่วงที่แบบเออเรามี Joker Orb เข้ามาผสม จากหนึ่งร้อยนะคะ มันก็จะแบ่งเป็นสัดส่วนแบบนี้ แปดสิบ เอาใหม่นะ สีปากกามันอาจจะงง แปดสิบ กับ เอาสีอะไรดี ยี่สิบ ยี่สิบ ก็คือ Joker Orb นะคะ ที่ใช้ทดแทนจำนวนเต็มนั่นเอง Joker Orb ขอเขียนแค่นี้แล้วกันเพราะว่าตกขอบแล้ว อ่ะ อันนี้น่าจะเข้าใจกันหลายๆคนก็อัญเชิญกันมาน่าจะบ่อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ ตัวเต็มนั่นเองก็คือแบ่งชิ้นส่วนตั้งต้นมา แปดสิบ อีก ยี่สิบ แทนด้วยโจ๊กเกอร์ อ่ะ อันนี้ก็คือภาวะโดยที่แบบ ใช้ Joker Orb เข้ามาแบบไม่มีอีเวนต์ เก้าสิบเก้า Unlimited แต่ถ้ามีอีเวนต์ที่เป็น เก้าสิบเก้า Unlimited นะคะ อันนี้ก็ จะแบ่งสัดส่วนมาแบบนี้ ก็คือ มีแค่ orb ตั้งต้นแค่หนึ่งก็พอ แล้ว Joker Orb ที่เสริมนะคะ Joker Orb ที่เสริมรอบนี้ขอเป็น เก้าสิบเก้า อ่ะ อันนี้คือ Joker Orb Joker ที่เป็น Unlimit เออ เป็น Happy Hour ดีกว่า เดี๋ยวนะ Summon Happy Hour นะอะ โจ๊กเกอร์เก้าสิบเก้าแล้วกันเพื่อให้เขียนแบบมันแตกต่างนิดนึงก็คืออันนี้ภาวะที่เป็นแบบอีเวนต์พิเศษ ซึ่งตอนนี้เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ Joke Orb Joker Orb อัดไปเลย เก้าสิบเก้า สัดส่วนแบบชิ้นส่วนตั้งต้นก็มีแค่หนึ่งก็จบแล้ว อ่านี้ก็จะเป็นคำนวณนะคะ
วิธี
ที่เราจะต้องใช้ orb ทั้งหมดในช่วงปกติช่วงไม่ปกติช่วง Joker Orb เก้าสิบเก้า ช่วง Joker Orb ยี่สิบ อะไรเงี้ย โอเค ต่อไปแล้วสำหรับตัวที่มี orb ที่ สองร้อย ล่ะ อ่ะ ตระกูล Ascended Karma จำได้ไหมที่บอกตะกี้ไปแล้วก็มี Redemption อีกอันหนึ่งนะคะ โอเค อันนี้ก็จะใช้สัดส่วน อ่ะ มี Highness อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่าเป็นตัว H ใหม่หรือเปล่าถึงใช้สัดส่วนที่มันเพิ่มขึ้นมาไม่ใช่ หนึ่งร้อย แล้ว เพราะว่า H โดยส่วนใหญ่อะจะใช้ หนึ่งร้อย นะทุกคน อ่ะดู H ตัวเก่าๆอะไรเงี้ย อาจจะเป็นตัวพิเศษที่เพิ่งมานะคะ Highness ก็คือ Heroic รอบที่แล้วนั่นเองอะวิธีคำนวณนะคะ ก็มาดูกันเลยว่า สองร้อย คือยังไงอะมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะ ถ้าเรามีเต็มเราก็ใช้เต็ม อันนี้คือ สองร้อย นะ แต่ถ้าเรามี Joker Orb มาแล้ว ส่วนหนึ่งอ่ะให้คิดจากฝั่ง Joker Orb ดีกว่า เรามี Joker Orb ยี่สิบ เราก็เอา ยี่สิบเนี่ยไปลบกับ สองร้อย เพราะฉะนั้น orb ตั้งต้นที่เราจะต้องมีในภาวะปกตินะคะ ก็คือจะต้องมี หนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้คือภาวะที่มี Joker Orb อันนี้คือมี Joker Orb แบบภาวะที่แบบใช้ได้แค่ ยี่สิบ ธรรมดา ใช้ได้แค่ ยี่สิบ ต่อไปค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้คือใช้ได้ถึง เก้าสิบเก้า ถูกป่ะ ตั้งต้นด้วย orb เก้าสิบเก้า ค่ะ อันนี้คืออีเวนท์ที่เป็น Joker Orb เก้าสิบเก้า Unlimited Happy Hour ตอนนี้นั่นเอง อันนี้ เก้าสิบเก้า เราก็เอา เก้าสิบเก้า ไปลบ สองร้อย ซึ่งตอนนี้ เก้าสิบเก้า ลบ สองร้อย ก็จะได้เท่ากับ อ่า ไปลบกัน ปึ๊บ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  เก้าสิบเก้า ลบ สองร้อย ได้เท่าไหร่ สองร้อย ลบ เดี๋ยวนะ ปิดยังไง ลบ เก้าสิบเก้า ก็จะได้ หนึ่งร้อยหนึ่ง อ่า อันนี้ก็แปลว่าเราจะต้องมีตัวตั้งต้น หนึ่งร้อยหนึ่ง เพื่อที่จะใช้ Joker Orb เก้าสิบเก้า ในตอนนี้นะคะ มันก็จะแตกต่างกันออกไปที่บอกอะว่า หนึ่งร้อย สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย การคำนวณตัวนี้ก็จะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ คือยิ่ง orb ตัวแบบจำนวนเต็มมันเพิ่มขึ้นอะเราก็จะต้องเตรียมตัว orb ตั้งต้นมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเรา fix ได้แค่ Joker Orb เก้าสิบเก้า อันนี้โอเคไหมอ่ะ ต่อไปค่ะ orb สองร้อยห้าสิบ มีตัวอะไรบ้าง จะมีตัวอ่ะเช่นตัวคาม่าเนาะ คาม่าอ่ะ เป็นตัวนี้แล้วกัน โอ้ อันนี้ไม่ได้นี่นะ ไม่มี เอาตัวที่มีตรงนี้แล้วกัน เป็น Chaos อันนี้สองร้อยห้าสิบ แล้ว สองร้อยห้าสิบ ตรงนี้คำนวณยังไงใช่ปะ ก็เริ่มจากถ้าเรามี สองร้อยห้าสิบ อันนี้ก็ใช้เต็มเหมือนเดิม เต็ม สองร้อยห้า สิบ แต่ถ้า เรามี Joker Orb แล้ว ยี่สิบ ถูกไหม ก็ต้องเอา ยี่สิบ ไปลบ พอ ยี่สิบ ไปลบ เราต้องมีตัวตั้งต้นทั้งหมด สองร้อยสามสิบ อืม อันนี้พอเข้าใจใช่ไหมว่าแบบมันคำนวณยังไง คืออันเนี้ยภาวะ Joker Orb ที่ใช้ได้แค่ ยี่สิบ โดยที่แบบไม่มี Event Unlimited นะ แต่ถ้าเกิดมี Event Unlimited ค่ะ เรา fix ไปเลย Joker Orb เก้าสิบเก้า เพราะว่านี้มันใช้สูงสุดได้แค่ เก้าสิบเก้า เนาะ Joker เก้าสิบเก้า เพราะฉะนั้นตัวตั้งต้นเราก็ต้องเอา สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เอาไปลบกับ สองร้อยห้าสิบ ลบกับ เก้าสิบเก้า เท่ากับ เท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ อันนี้ก็จะต้องมี ตัวตั้งต้น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อที่จะใช้ Joker Orb เก้าสิบเก้า ในตอนนี้เพื่อให้ได้ Corrupted Chaos อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณแบบนี้นะคะ ต่อไป อ่ะ ห้าร้อย ล่ะ คำนวณยังไง ตัว ห้าร้อย ก็จะมีเยอะมากนะคะ อย่างที่บอกตะกี้ก็คือจะมี High Voodoo เนาะ High Occult นะคะ แล้วก็ High Corrupted Time นะคะ ซึ่งจะต้องใช้ชิ้นส่วนทั้งหมด ห้าร้อย นะคะ ซึ่ง ห้าร้อย อ่ะ เรามีเต็ม ห้าร้อย เราก็ ใช้ ห้าร้อย เต็ม นี่ก็คือใช้เต็มไปเลย ห้าร้อย ปึ๊บ อันนี้น่าจะคล่องกันแล้วไหมถึงตอนนี้ ในภาวะปกติค่ะ เรามี Joker Orb สามารถใช้ได้แค่ ยี่สิบ อันนี้คือ Joker ในเวลาปกติ แต่ถ้า ใช้โจ๊กเกอร์ในเวลาปกติ ยี่สิบ เนี่ย แล้ว ชิ้นส่วนตั้งต้นของตัวเนี้ย จะต้องมีเท่าไหร่ ก็จะต้องเอา ห้าร้อย นะคะ ไปลบกับ ยี่สิบ ห้าร้อย ลบ ยี่สิบ ก็คือ สี่ร้อยแปดสิบ นั่นเองทุกคน คือพอมันลบกันอะ พอลบกันก็จะได้ฝั่งนี้ อันนี้คือตัวตั้งต้นที่เราต้องมี เห็นไหมว่าเราจะต้องมีชิ้นส่วนที่มากขึ้นมากๆนะ ยิ่งแบบตัวที่ใช้ orb เยอะ ตัวตั้งต้นก็คือจำเป็นมากๆนะ เพราะว่า Joker Orb เนี่ยมัน fix ตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง เก้าสิบเก้า ถึงแม้จะ เก้าสิบเก้า ก็เหอะ มันก็ยังลำบากอยู่ดีนะคะ อ่ะ ถ้าใครมีชิ้นส่วนพวกนี้เยอะ อ่ะ ก็จะอัญเชิญได้ง่ายๆเลย ซึ่งชิ้นส่วนพวกนี้ก็คือจะต้องเก็บจากอีเวนต์ หรือไม่ก็รอ ให้มีโปรโมชั่นให้เราซื้อด้วยเพชรหรือทองอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าซื้อด้วยเงินจริงอะไรเงี้ย ก็ลองดู อันเนี้ย fix เก้าสิบเก้า ถูกไหมอ่ะ เอา เก้าสิบเก้า ไปลบ ห้าร้อย นะคะ นี่คือภาวะ Joker Orb เก้าสิบเก้า Happy Hour ตอนนี้ทุกคน อ่ะ ไหนลองลบซิ อันนี้ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ที่เราจะมา ดูสัดส่วนด้วยกันนะคะ ห้าร้อย ลบ เก้าสิบเก้า นะคะ แปลว่าภาวะตอนนี้ทรายจะต้องมีชิ้นส่วนทั้งหมด สี่ร้อยหนึ่ง เพื่อที่จะใช้ เก้าสิบเก้า Joker Orb ให้ได้นะคะ คือแบบ อ่า มันก็จะคาอยู่ตรงนี้เพราะว่าตัวตั้งต้นเห็นไหมว่าทรายไม่ถึง สี่ร้อยหนึ่ง ก็เลยจะหมดสิทธิ์แล้ว ได้ๆแล้วทุกคนอย่าลืมไปเช็ค <laughs> Joker Orb ตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่แบบ เฮ้ย fix เก้าสิบเก้า แล้ว Joker Orb ตัวเองไม่ถึง เก้าสิบเก้า เนี่ยก็อัญเชิญไม่ได้นะ แต่อันนี้คือจะพูดถึงสัดส่วนที่เป็นของแบบตัวตั้งต้นซึ่งสำคัญนะคะ แต่ว่าตัวที่ต้องเช็คอีกอันนึงก็คือ Joker Orb แล้วถึงตามเงื่อนไข ยี่สิบ เก้าสิบเก้า หรือเปล่า จบแล้วทุกคน อันนี้เป็นแบบการสอนคำนวณที่ยิ่งใหญ่แล้วนี่เป็นคลิป the best ที่มาสอนคำนวณสอนแบบ เอ่อจำตามจำนวนสัดส่วนที่เกิดขึ้นนะคะใน Summon Happy Hour นะคะอันนี้ก็จะแบบ น่าจะได้ใช้กันนะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือว่ามีเพื่อนที่เล่นด้วยกันเกมนี้สงสัยอะไรแบบเนี้ยแล้วก็หลายๆคอมเมนต์เคยถามนี้มาแล้วได้ทำคลิปสักทีนะคะ ส่งคลิปนี้ให้เพื่อนค่ะแชร์ออกไปค่ะ จะได้รู้กันสักทีว่าอ่ะมันมีบางตัวที่เป็นแบบ การใช้สัดส่วนที่ต่างไป จริงๆทรายก็จำอะไรพวกนี้ไม่ได้นะ ก็มานั่งหาข้อมูลมานั่งอ่านดีๆ ก็แบบเออ มันก็จะมีหลายตัวเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าทำคลิปนี้ไว้ดูเองด้วยเวลาเล่นด้วย ก็จะได้ไม่งงด้วยนะคะอ่ะก็ไปแล้วค่ะวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ๊งๆค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ใครอยากดูคลิปอื่นๆนะคะ สามารถกดสองคลิปข้างล่างได้เลยนะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เย้